สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งนะครับผม มาพาทุกท่านมาตามโค้งสุดท้ายนะครับของลุงต้อยนะครับผม โอ้มาถึงไวจัง เว้ยเข้าห้องน้ำอยู่ ได้ครับ เดี๋ยวข้างใกล้ๆข้างๆกัน
เส้นสงวนครับดินตัดทุ่งนา
ของประวัติเมื่อวานทำไมต้องประวัติ
ไลฟ์สดอยู่นะแต่ตอนนี้รอน้องกันก่อนนะรอน้องนะมาถึงแล้วนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะได้ถามกันทีเดียว
ทีเดียว
ทีเดียวเลย
ได้ไหม
พี่ขี้เกียจสอนนะสอนให้ฟังเลย สอนได้นะสอน
เดี๋ยวผมจะไปลุงต้อยพูดไปเดี๋ยวจะพยายามแปลให้นะครับ
อ๋อแปลคนแปลพ่อบอก
เอาอย่างนี้คือชุมชนเรามีหลายภาษาพี่แปลภาษาเขมรแล้วกัน
ให้เอสแปลให้อ่ะนะครับเดี๋ยวไอเอสเป็นคนแปลเด้อ
FC เขมรก็มีไหนเยอรมันอังกฤษเราอยู่ไหนอ่ะไม่มาเหรอ
พอแล้วเนาะมาครบแล้วเนาะ
ครับผม
อ่ะโอเคลุงต้อยสวัสดีครับอีกรอบหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับลุงต้อยครับผม
จุงกะจุงกะ
จุงกะ
โค้งสุดท้ายพ่อต้อย
แต่ว่าข้อพันเนี่ยพระเจ้ามือเจ้าทายไปแต่ทายไปแล้วเนาะมามันเป็น18แล้วประมาณวันที่8วันอังคารจำได้รูปมันนะนำเคยมาพันวันว่าปูพบหน้าคนที่เคยมาให้เด็กนะที่เป็นให้เด็กเป็นมาพน้องมันมาให้ผมว่ามึงมีสิเด็กเพิ่นว่าเรื่องมันมาให้47 บาท
ครับ
47 บาทเพิ่นจะพน้องมันใหม่47 บาทนะเพิ่นมาหาเป็นสี่เลข78เพราะว่าเพิ่นได้ยินเขาว่ามันเดียวนี่เลข78เพิ่นว่า
เลขยังก็ครับ
เลข78
ครับ
เลข78
เพิ่นได้ยินเขานานบอกเริ่มตั้งบอกกันว่าเลขเป็นตัวนี่เลข78เพิ่นว่าเพิ่นให้เลขเป็นเหมือนกันไปซื้อ47 บาทงั้นกูมีจำนี่เบ็ดตรงไปใจกูมีอยู่47 บาทมาทีนี้ก็แม่บ้านพันบอกแล้วมาบอกแม่บ้านพันแม่บ้านก็ไปซื้อรถดีมาซื้อรถดีรถดีเรียกไปซื้อมาเด้อเสียงมันเลยเสียงเลข71 78 47ไม่ใช่ไม่ทำเนี่ย
ครับ
71
77
78 71 71 78แล้วก็47
71 78แล้วก็47นะลุงต้อยนะครับ
เต้นพันวันว่าไปตึกแหแต่คนเนี่ยทำทุกคน
โอ้ขาโตะขา
ไปเวียงแห แอดชัดคุยให้ดังๆแกจะไปเวียงแหแกฝัน
วันว่าไปตึกแหนะ
ไปทอดแหไปทอดแห
แล้วก็พอได้แต่ป้ากันมัดแหมัดป้ากับแหใส่กันก็จับโน่นขึ้นเลย
คือในความฝันนี่ลุงก้อยลูกหวานแหได้เลยสบายใจ
สบายเลย
ครับ
ปลากับแหม่วนใส่กันลูก
มากันโน่นขึ้นเลยโน่นขึ้นฟังเลย
ครับ
เลยมันใจเลยว่าได้เขาใจเขาตัวได้ผลได้
แปดอยู่ที่นั่นแปดอยู่
ไหนๆก็เดี๋ยวจะให้ลายมืออาจารย์ดีกว่าแม่นมากอาจารย์เขียนได้เนาะ เขียนได้เล่าได้
เล่าไปแล้ว
เออ
ไปนี่ไปเด้อมันขึ้นมา
ใช่ไหม
แล้วมันมาจับเนี่ยมัน
อ๋อหลังจากนั้นก็อะไรนะ
เมื่อวานมาฝัน
ครับ
มันฝันว่าพเราเอาเลขมากับเงินเนี่ยเอาเงิน47 บาทมาใช้ถาดใช้ถาด
ใครครับ
ใช้ถาด
เอาเงิน47 บาทมาใส่ถาด
ใช้ถาดก็นกมาให้เจ้าของเลย
และยกมาให้เจ้าของเลย
เป็นตะวันในภาษาเขียนว่า47ตัวแดงเลย
แต่ในถาดนั้นเขียน
47
47ตัวแดง
ตัวแดงเลย
ตัวแดงเลย
มันเขียน47จงไงเลย
ใครครับภูมิพลอยู่
ผู้ใดผู้ใด
ภูมิหน้า
ที่ภูมินา
เขาเรียกว่าภูมิพลภูมินานะ
คือแกเอา
เพิ่นแม่เพิ่นเอ้าแค่นี้พอไหมเพิ่น
โอ้
แค่นี้พอใช้นี่ไหมเพิ่นว่า
ครับ
แค่นี้พอใช้นี่ไหม
มันมาที่ เจ้าของก็ไปทางบ่อยยังออกมา
เราเห็นทำไมลุงต้อยฝันเกี่ยวกับหลวงปู่ศิลาว่ายังไง
แต่มาเมื่อคืนแต่นั้นจะว่าพันหนึ่งทีนะครับ พอพันมาหลวงปู่ศิลามันนี่นะนางมันนั่งมองแอดชัดนะนั่งมองแต่เราเสือไปจูมันนั่น ไปจูแบบโบราณไหนไปจูท่านินนะ
ครับ
คือวิทยุโบราณแบบธานิน
นะแบบท่านรับป้องมันรับป้องใส่ตัวละเราก็เล่าอยู่คำนึงว่าฟังกันดีจำให้ได้ระวังทีฟังกันดีนะจำให้ได้ระวัง
ฟังให้ดีจำให้ได้นะ
ครับ
แต่เราเปิดไปจูเนาะเปิดจูปุ๊บเพราะว่าเราเปิดเพลงเปิดหนังเราเปิดเพลงเราเปิดว่าอันนักการออกเลข
เป็นรายการออกเลขวิทยุกำลังออกรายการออก
เนี่ยอันเขาก็ในวิทยุมันก็บอกว่างวดประจำที่16 ตุลาคม
ครับ
ประกาศบอกด้วย
การบอกเลยได้จูออก
ครับ
เต็มใน6ตัวเลย
โอ้
จำได้6ตัวปั๊บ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 เอาละเอาละ
ที่นี่
เตรียมเขียนเตรียมเขียนเตรียมเขียน
กับเพิ่นเปิดเพิ่นสองเสือพอเตรียมเลย
ปูศิลานี่นะเปิดในฟังสองเทือ
เลขอะไรครับ
829 951
829 951 829
951
นะครับต่อ
เปิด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 กับเขาจะเปิดปิดน่ะปิด
รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก
829
951
829
ฝ่ายทะเบียนครับ
เขาออก
ฝันได้หกตัว เพราะว่าปูศิลาเพิ่นฝัน
เปิดเปิด
ฝันว่าปูศิลา
เปิดเปิดปิดเจ้าตอมเจ้า
เอาฝ่ายทะเบียน
จำเลย
อันนี้หกตัวก่อนนะ ที่แกฝันเนี่ยให้แกดู
เดี๋ยวก่อนเด้อขอบอกน้ำแน่รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกอย่างก่อนลุงต้อย
829 951
829
หกตัวเลย
951
ฝันนะครับว่าหลวงปู่ศิลามาเปิดวิทยุให้ฟัง
เพราะว่า
นะครับ
แกฝันว่า
และวิทยุก็
แล้วหมดตัวเต็มหัวงวนั่นแถวฝันมาเมืองโทรศัพท์มาเมืองเมืองโทรศัพท์ตัวนี้เห็น
เออเออ
ออกหา03นั่นมาหาตัวนั้นต้องมา
เออตรงตรงๆเลย
ตรงๆเลย
เออแมน
ก็แบบนี้เหมือนกันที่ตอนนั้นเราดูทีวี มันก็ออกตรงๆเลย
ตรงๆเลย
แล้วงวดนี้ได้วิทยุปู่ศิลามาเปิดให้ฟังด้วย
เปิดเปิดเปิดสองเธอเราจำได้เราเป็นคนดังไปเลย
แกพูดว่ายังไงนะ
เราจำได้แล้วว่าเราคนดังไปเลย
จำให้ดี
จำได้แล้วนะแล้วก็ยักออกไปเลยเออ
แล้วก็เดิน
จำได้แล้วนะ
ดุยออกไปเลย
ต้องฟังให้เข้าใจครับเอา
อ่ะเดี๋ยวเราดู
สรุปแล้ว
นี้ก่อน
เดี๋ยวผมขอเบาคนเด้อ
เดี๋ยวค่อยตัด
ลุงตองหรือลุงต้อยนะครับลุงต้อย
ต้อยลุงต้อย
อันนี้แกพูดตัวนี้บอก
ลุงต้อยนะ
ลุงต้อยอาจเสียง
ตอนแรกนะฝันตอนแรกฝันว่าไปที่โพน
อ่ะ
โพนเก่าเป็นโพนที่เก่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้ว ว่ามีเงินอยู่ที่
นั่งเด็กอยู่ใน
47 บาท ให้ไปจัดการตัวนี้
ขอปากกาหน่อยครับ
ตัว
อาจารย์เขียนไว้รอเลย
84ให้78ให้ไปจัดการเลข 78 ให้เงิน 47 บาท ไปจัดการเลข 78 นะ ให้ไปซื้อได้ปลดหนี้ปลดสินนะครับว่าซั่นอ่ะแล้วทีนี้
ลายมืออาจารย์เลย
ทีเนี้ยมาฝันรอบที่สองนะมาฝันรอบที่สองว่าไปเวียงเหในป้า
ไปคนไง
ในปลาคอใหญ่
เราทำเข้าเลย
ตัวตำเขาก็ได้เลขสามโต้
เลขสามตัวตรงก่อน
117ดิ17
บัว47
47
เออ
17ว่ามีที่เมื่อกี้คือว่า
17บ่มี
ว่ามีอ๋อจากนั้นผมก็ว่าผิดอ่ะมี47กับ
ต้องเขียนตัวหนึ่งไม่ควร
78
จะเอาเฉพาะเลขท้ายใช่ไหมครับ
เราจะพอได้ไกล
9
เดี๋ยวจะไปพิมพ์ใน
5
เขาเรียกอะไรนะกระเป๋าตังค์บอก
ตัดเอาสามตัว
ได้เนาะ
รางวัลที่หนึ่ง
ท่านผู้ชมลองดูนะครับ
ได้
เผื่อท่านได้เป๋าตังค์ลองกดนะเผื่อมันเหลือ
มันเหลือ
ถือมันเหลือ ถ้าเหลือก็ถูกรางวัลที่หนึ่งมาทำยังไงล่ะครับ ผมใครจะไปรู้
ลุงต้อยโชว์ครับลุงต้อยโชว์ครับลุงต้อยโชว์เนาะนะครับนี่นะวันที่ 16 ตุลานะครับวันที่ 16 ตุลาของลุงต้อยเด้อนี่นะ
ตอนตัดนี่แหละเดี๋ยวซูมให้ตอนตัด
บอกว่า 6 ตัว
ต้อยหันไปให้ FC ก็ดูทางนู้นด้วยหลายช่องนะแบ่งปันนะครับ
วิทยุประกาศบอก
แคปนะคะทุกคนแคปนะ
829 7 9 5 8 2 9
ตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับ
จำได้หกตัว
โอ้คนเดียว
บอก
ลุงต้อยหันไปนี่จักหน่อย
ไปดูเปิดเพิ่นต้องเจอเลยจำได้
คือฟังแล้วฟังอีก
ฟังแล้วเปิดไหม
ฟังแล้วฟังอีกเลย
เปิดไหม
ย้ำแล้ว
จำได้เปิดน้องเตือ
จำได้
47 3 ตัว 951 กับ 78
อ่ะวันนี้หลังจากที่
951
เราได้ตัวเลขแล้วลุงต้อย
เข้ามาเลย
ยกขึ้นนิดนึงยกขึ้นนิดนึง
น้องกัปตัน
อ๋อครับผม
อ่ะนี่
น้องกัปตัน
เข้ามาเลย
ทีมงานเรา
ผมเลยครับ
ปัจจัยจาก FC
ครับผม FC ฝากมาให้เพราะว่า
ปัจจัยส่วนตัว
ได้59กับลุงต้อย
ดีใจกับลุงต้อยเลยนะครับ
เพราะว่า
ก็ขออนุญาต
อันนี้นะครับ
เป็นรางวัลเล็กๆน้อยๆนะครับ
เป็นน้ำใจ
พอดี
จาก FC
FC ในช่องได้โชค 59 กับลุงต้อยเมื่อที่ผ่านมาก็เลยได้ไม่เยอะก็เลยฝากมาให้ลุงต้อย 500 บาท
ชื่อ FC แล้วก็ขอบคุณ
ไม่ประสงค์ออกนามครับ
ผู้ใหญ่ใจดีแล้วกันเนาะที่ดูหลายๆช่อง
ขอถ่ายรูปหน่อย
โอเคครับลุงต้อย
สาธุสาธุ
เลข
อันนี้จะต่องวดโชว์เลขมาเนี่ย
ฝันเห็นปูศิราเหรอ
กูเจอเลย
วันสุดท้ายเมื่อคืนฝันเห็นศิลาเมื่อคืน
แต่มา
ฝันเห็นสุดอ่อนเลย
สมมติว่าจะพูดแบบนี้นี่แหละจะเลยไปก็เลยเด็กเลยใส่หลวงปู่ที่นั่น
เลยเอาเหรียญหลวงปู่ศิลามาใส่เลยตรงนี้
ลุงต้อยมากตัวไหนนี่
มา951
ชอบ
สุด 951 นะครับ
กับ47
กับสี่
โอ้ บนรางหางเดียวเลยบอก
ใส่หันมา
47 2 ตัว 78
951กับ47
คนแคปเอาด้วยคนแคปแคปแคป
นะครับ
แคปเด้อ
ต้อยมาก951
การน้องมาแค่นี้นะครับ
บน 951 ล่าง 47
กดไลค์กดแชร์
ปิดเลยปิดแล้วก็ส่ง
เมื่องวดแล้วลุงต้อย
แต่วันนี้แต่ได้ก็ได้เงิน
ฮะอะไรก็
ก็ได้เงิน
ได้วันนี้ไปซื้อได้เงิน
งวดนี้ไปซื้อได้เงินเลย
ได้เงินซื้อได้ได้เงินซื้อได้ได้หลายซื้อน้อยได้น้อย
โอ้สโลแกนใหม่ครับผม
ไปซื้อก็ได้เงิน
บ่เคยมันใจแบบนี้
ลุงต้อยคง
ไม่เคยมั่นใจขนาดนี้
บอกว่าบ่ถือเจ้าสาวหัวเด้อ
โอ้ไปซื้อไปเย็นเย็นเย็นโตหัวไปซื้อกระติก
ใครซื้อก็ถือนะครับ
ยังก่อนลุงต้อย
โอเค
อย่าว่าบ่ถือเจ้าสาวหัวเด้อ
ครับทุกคน951 47 กับ 78 นะครับ
เย็นโตหัวไปซื้อกระติก
เออนี่แหละ
อายุเสาหัวไปซื้อกระถือ
ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะครับ
มันผู้ใดเย็นโตหัวผมซื้อบ่ติเลยแต่ว่าจะเย็นโตหัวแต่ไปซื้อกระติกติกบัดทุกคน
บอก
วันนี้
ครับผม
วันนี้ไม่จะได้มันเปิด
ใครซื้อก็ถือนะครับ
เงิน
ฮะ
ซื้อได้ได้หลายซื้อน้อยได้น้อย
งวดนี้ไปซื้อก็ได้เงินแล้วว่า
ซื้อเยอะได้เยอะซื้อน้อยได้น้อยนะครับลุงต้อยบอก
ซื้อหลายได้หลายซื้อน้อยได้น้อยมันนี่
แล้วลุงต้อยฝันอย่างนี้นี่มันแน่นอนเนาะ
อย่างนั้นเอ้าโอ้โหตัว
ครับ
ใส่ยกได้เบิ้งไผสื่อหลายสื่อน้อยได้น้อย
แกเคยพูดถึงว่าแกเคยบอกถูกทั้งหมู่บ้านมาแล้วนะครับหมู่บ้านถือแตกเลย
ทำโต๊ะไปนั่งตัดได้เลยทำโต๊ะตัดแล้วนี่เลย
หกตัว
ตัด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 หาหนึ่งพ่อ
ครับ
FC ก็ว่าให้ลุงต้อย
ขอโชคดีมีโชคลาภครับ